สวัสดีครับ เดี๋ยวขอดูระบบนิดนึงนะครับ ดูระบบในเพจนิดนึง พอดีวันนี้มีลูกค้าเข้ามาติดต่อนะครับ ว่าต้องการติดป้ายลงบนกระจก ทีเนี้ย ถ้าสังเกตหน้าร้านก็จะรู้ละว่าลูกค้ารายนี้คือลูกค้ารายไหนนะครับ ก็คือเป็นร้าน iCare นะครับ ของ iPhone นะครับ ทีนี้เนี่ย ปกติเนี่ยก็คือ โจทย์ของ งานป้ายชุดนี้ จะมี ปัญหาอยู่ 2 เรื่องนะครับ ก็คือป้ายชุดนี้เนี่ย เป็นป้ายตัวอักษรโลหะทำสีดำนะครับ ถ้าเกิดลูกค้ามีความจำเป็นจะต้องติดลงบนกระจกนะครับ ซึ่ง งานเหล็ก ไปติดลงบนกระจก มันเจาะไม่ได้นะครับ วิธีที่จะทำให้มันติดได้เนี่ยให้มันแนบกับกระจกได้เนี่ยคือ ถ้าเกิดว่าเป็นป้ายที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ป้ายเล็กๆ ก็ของเราเนี่ย ตัวอักษรพวกนี้ คือด้านหลังเนี่ยเราจะปล่อยโล่ง นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราจะมีตัว งานกั้นหลังเอาไว้นะครับ เนี่ยลองดูตามรูปนะครับ เดี๋ยวจะเปิดรูปให้ดู ตัวอักษรก็จะเป็นงานกั้นหลังแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับทุกท่าน งานตัวอักษรด้านหลังเนี่ยอันนี้เป็นของเก่านะ ไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวขอเปิดดูนิดนึง นะครับ ตัวอักษรอันนี้คือเราเรียกว่าตัวอักษรคือด้านหลังตัวอักษรนะครับ ที่เห็น เป็นช่วงๆพวกนี้ที่ติดอยู่หน้าเกียรติหน้าเกียรติพวกนี้ก็คือเราเรียกว่ากั้นหลังนะครับ ถ้าเป็นงานทั่วๆไปที่เป็นงานติดลงบนแผงไม้เนี่ย ไม่ได้ ติดลงบนกระจกเนี่ยเราก็จะกั้นหลัง แต่ว่าเรากั้นหลังเนี่ย เรากั้นไม่เยอะนะครับ นะครับเรากั้นหลังเนี่ยถ้าติดลงบนแผงไม้เนี่ยเรากั้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับเพื่อที่เราจะเอาตัว งานของเราเนี่ยก็คือมีช่องว่างเอาไว้เนี่ยเพื่อที่เวลาเราจะเอาตัวหนังสือไปติดเนี่ยสมมุติถ้าเป็นแผงไม้เนี่ยเราก็จะยิงน็อตเข้าไปก่อนแล้วเราจะเอาตัวหนังสือเนี่ยไปเกี่ยวไว้เหมือนกรอบรูปนะครับแล้วก็ยิงซิลิโคนตรงส่วนที่ เห็นเป็นพื้นที่กั้นหลังนะครับแต่ครั้งเนี้ย ลูกค้าต้องการไปติดลงบนกระจกเลยนะครับร้าน iCare เนี่ยไปติดลงบนกระจกเลย ก็ ตัวกั้นหลังของตัวอักษรเนี่ยนะครับเราต้องกั้นให้เยอะมากกว่าปกติกั้นถ้าเป็นไปได้ก็กั้นให้เต็มพื้นที่เลยนะครับอันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหน้าก็คือจะเป็นสีสวยๆนะครับด้านหลังมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราก็ทำตัวกั้นหลังเนี่ยมากั้นไว้ให้หมดเลยนะครับเต็มพื้นที่เลยนะครับ พอเต็มพื้นที่ปุ๊บเนี่ยคือ เวลาเราจะไปติดเนี่ยนะครับ เราจะไปติดลงบนกระจกเนี่ย ก็หนึ่งเลยเราก็ต้องใช้เทปกาวที่มีคุณภาพแบบนี้นะฮะลองดูนะฮะ เทปกาวเนี่ยมันจะหนาแล้วก็จะใสๆหน่อยเวลาเราติดเนี่ยคือเราไม่ได้ติดเต็มพื้นที่นะครับ ด้านหลังตัวอักษรเนี่ยเราติดเป็นช่วงๆ ติดเป็นช่วงๆเว้นระยะห่างเป็นช่วงๆเสร็จปั๊บ พอเราติด ทีละตัวเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือก่อนติดเราก็เอากระดาษแบบทาบก่อนแล้วก็เอาตัวหนังสือเนี่ยที่ติดเทปกาวเป็นช่วงๆไว้เนี่ยติดด้านหลังพอติดด้านหลังเสร็จปุ๊บช่วงที่มันเหลือเนี่ยเราก็จะเอาซิลิโคนใสเนี่ย ยิงเข้าไปฉีดเข้าไปด้านหลังทีเนี้ยข้อควรระวังเนี่ยเวลาที่เราจะ ยิงซิลิโคนด้านหลังตัวอักษรเนี่ยเราต้องฉีดซิลิโคนเนี่ยไม่ให้ไปโดนตัวเทปกาว เพราะว่าถ้าเกิดฉีดซิลิโคนไปโดนเทปกาวปุ๊บเนี่ยซิลิโคนกับเทปกาวเนี่ยมันไม่ถูกกันเวลาเราไปติด ปุ๊บ มันก็จะไม่อยู่มันก็จะไม่เกาะนะครับไอซิลิโคนเนี่ยถามว่าทำไปเพื่ออะไรฉีดไปเพื่ออะไรแล้วก็ไอเทปกาวเนี่ยแปะไปเพื่ออะไรก็คือ1เทปกาวเนี่ยแปะเพื่อประคองนะครับเพื่อให้มันอยู่ใน ขณะนั้นก่อน ส่วนซิลิโคนเนี่ยก็คือเพื่อให้มันอยู่ยาวนานนะครับแล้วเราก็ เอาตัวหนังสือเนี่ยติดเข้ากับกระจกได้เลยนะครับถ้าเหตุการณ์แบบนี้ก็คือติดได้เลยทีเนี้ยเวลาติดเสร็จปุ๊บติดตัว1ตัว2ตัว3ตัว4ก็ติดแบบเดียวกันพอติดเสร็จปุ๊บเราต้องรีบลอกกระดาษออกกระดาษที่เป็นแบบด้านข้างนะครับของตัวอักษรเนี่ยพอดแบบอะเราลอกทิ้ง พอลอกทิ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเอาสติกเกอร์ที่เป็นเศษสติกเกอร์นะฮะมา ไขว้ติดไขว้กากบาทด้านหน้าตัวอักษรเอาไว้นะฮะติดไขว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ อันนี้สมมุติว่าเป็นสติกเกอร์นะครับ เราก็จะเอาสติกเกอร์เนี่ยมาติดไขว้แบบนี้ทับหน้ามันไว้ แต่ว่าเวลาเราติดเนี่ย เราต้องเอากระดาษเนี่ยก็คือกระดาษที่เป็นกระดาษมันๆเนี่ยของสติกเกอร์เนี่ย อันนี้คือกระดาษมันๆนะครับ กระดาษด้านที่เวลาเราลอกสติกเกอร์มาแล้วมันจะมีด้านมันๆเนี่ย เราจะหันด้านที่เป็นมันๆเนี่ยด้านสีเขียวเนี่ย เอาอีกสีแล้วกัน เดี๋ยวจะได้สีได้ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะเนี่ยเอาเนี้ยเอากระดาษมันๆรองไว้ก่อนทีนึง แล้วก็เอาสติกเกอร์เนี่ย แปะทับหน้ามันไว้ นะครับ ติดไว้ทุกตัวเลย ติดแบบนี้เลย เนี่ยติดอย่างนี้เลย อันเนี้ยติดลงบนกระจกนะครับ ขั้นตอนจะเป็นแบบนี้ นะฮะ ติดอย่างเงี้ยทุกตัวเลย เนี่ยอย่างเงี้ยก็คือเวลาเราจะติดงานลงบนกระจกเนี่ยเราต้องใช้แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา จะเอาสว่านไปเจาะฝังปุ๊กฝังอะไรก็เจาะกระจกก็ไม่ได้มันก็จะแตกนะครับ ทีเนี้ยขั้นตอนเนี่ยมันต้องติดแบบนี้ ถามว่าถ้าเกิดเป็นงานตัวใหญ่ๆ ตัวอักษรตัวใหญ่ๆจะทำยังไง อย่างเงี้ยมันตัวเล็กๆมันทำได้ แต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยก็คือก่อนที่จะติดกระจกเนี่ยเราก็แนะนำว่าให้ เราทำเป็นตัว เหล็กเนี่ยแทงเข้าไปที่ช่องระหว่างกระจก ช่องซิลิโคนนะครับ สองช่องแบบนี้ เห็นไหมฮะเพื่อนๆเนี่ยช่องกระจกเนี่ยก็คือต้องเว้นเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ เว้นช่องเอาไว้หรือให้ผู้รับเหมาที่เป็นงานกระจกเนี่ยเจาะกระจกทิ้งไว้แล้วเราเนี่ยถึงจะเอาน็อตไปเกี่ยวไว้ นะครับ แล้วก็ เชื่อมเหล็กเนี่ยมารับ อันนี้คือแนวเหล็กนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยคือแนวเหล็ก แล้วเราก็เอาตัวป้ายเนี่ยขึ้นไปยึด กับตัวแนวโครงที่เราทำเอาไว้นะครับ เท่านี้นะครับ งานติดป้ายลงบนกระจกเนี่ยก็ติดตั้งได้ไม่มีปัญหานะครับ ถามว่ายากไหมมันก็ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าคนไม่รู้ไปติด แบบที่ไม่รู้ก็ติดไม่ได้ก็พังนะครับ อันนี้เป็นพอดีเป็นงานปัญหาของเราที่ลูกค้าเขาเจอแล้วเราก็เข้าไปจัดการให้นะครับ เป็นร้าน iCare Studio นะครับ ส่วนเวลาติดตั้งไปแล้ว สมมุติถ้าเกิดงานลักษณะมีเป็นงาน มีไฟด้วย แล้วก็มีหม้อแปลงด้วยนะครับ อันนี้ก็เผื่อไว้เสริมไว้นิดนึงก็คือหม้อแปลงเนี่ยเวลาเราติดตั้งไปแล้วเนี่ย จะต้องอยู่ในที่อากาศถ่ายเทได้นะครับ อย่างเงี้ยที่เราทำขึ้นมาเนี่ยก็คือ จริงๆแล้วหม้อแปลงเนี่ยไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าลูกค้าเขาเลี่ยงไม่ได้และขึ้นฝ้าก็ไม่ได้ออกหลังก็ไม่ได้หม้อแปลงมันก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้ทีเนี้ยหม้อแปลงเนี่ยเวลาเราจะทำเนี่ยก็คือเราต้องมีกล่องเก็บหม้อแปลง ทีเนี้ยไอ้กล่องเก็บหม้อแปลงเนี่ยที่เราไปซื้อมาเนี่ยมันจะทึบทั้ง6ด้านถ้าเกิดว่า ลูกค้าที่เป็นเจ้าของร้านหรือผู้รับเหมาที่เป็นงานป้ายเนี่ยไม่รู้เอาหม้อแปลง เอาไปเก็บไว้ในกล่องแบบนี้ พอเก็บไว้ในกล่องแบบนี้ถามว่ามันเรียบร้อยไหมมันก็เรียบร้อยอ่ะมันก็สวย แต่หม้อแปลงเนี่ยเวลาใช้เป็นนานๆปุ๊บเนี่ยมันมีความร้อน ซึ่งลูกค้าจะไม่รู้หรอกแต่ส่วนใหญ่ช่างป้ายจะรู้แต่ว่า เราก็ต้องบอกให้ลูกค้ารู้ทุกครั้งว่าหม้อแปลงเนี่ยคือ มันต้องอากาศถ่ายเทถ้าเกิดว่าติดเป็นนานๆปุ๊บอากาศไม่ถ่ายเท ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าไม่มีเจาะช่องระบายอากาศเนี่ยติดไปไม่เกิน2เดือนหม้อแปลงพังเลยนะครับถ้าเกิดว่าร้านมีความรับผิดชอบเขาก็จะมาเปลี่ยนให้แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วยังทำแบบเดิมอยู่ก็ มันก็จะเสียอยู่2เดือนเปลี่ยนที2เดือนเปลี่ยนทีนะฮะซึ่งปัญหาเนี้ย อันเนี้ยต้องบอกลูกค้าให้รับทราบตั้งแต่แรกว่าหม้อแปลงอากาศต้องถ่ายเท ทีเนี้ยถ้าอากาศถ่ายเทจริงๆดีๆเนี่ยหม้อแปลงลูกนึงเนี่ยอยู่ได้ถึง3ปีนะครับ ก็สามารถใช้ได้ ยาวๆใช้ได้นานแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่รู้แล้วช่างส่วนใหญ่พักหลังๆเนี่ยจะเป็นผู้รับเหมา เหมางานป้ายไปแล้วก็คิดว่าทำได้แล้วก็คิดว่ามันต่อติดก็คือติดปุ๊บก็โอเคปั๊บแต่ทีเนี้ยเขาจะไม่รู้ลึกๆว่าเวลาติดแล้วมันก็จริงอ่ะแต่ว่าในอนาคตเนี่ย ติดได้กับติดนานและติดดีมันไม่เหมือนกันก็คือติดแล้วเนี่ยมันต้องทนด้วยถ้าเกิดเป็นช่างป้ายก็คือ มันต้องมีเจาะช่องระบายอากาศนะครับอันเนี้ยก็คือฝากเอาไว้ให้ลูกค้าหรือก็ทางผู้รับเหมา ท่านอื่นดูนะครับเผื่อว่าเป็นประโยชน์กันนะครับ ทีนี้พอติดเสร็จแล้วย้อนกลับมานะครับงานกระจก เนี่ย งานกระจกที่ติดเสร็จแล้วเนี่ยก็คือลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแผงกระจกเลย เห็นไหมฮะเพื่อนๆทุกท่านเป็นกระจก เนี่ยมันแวบเลยเอาอะไรไปติดก็ไม่อยู่ก็ต้องใช้วิธีที่ผมบอกถึงจะอยู่นะครับส่วนพวกนี้ป้ายเล็กๆพวกนี้เหมือนกันหม้อแปลงต้องเก็บไว้ในที่อากาศถ่ายเทนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาไลฟ์ใหม่ทุกวันก็จะทยอยทำความรู้ให้ทุกท่านได้ดูทุกวันว่าเพราะว่าปัญหาเรามีทุกวันอยู่แล้วงานป้าย นะครับเผื่อลูกค้าได้เห็นได้ตัดสินใจเพิ่มขึ้นนะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ